้าบ่จำเป็นต้องไบบว่าสิตายสีท่าตายตอนเท่าอ่ะนะเพาสิไปายมือแดก็บุหูนะมันก็ไบ้ว่าความเท่ายืนย้ดเส้นได้นะยืนยืดเส้นได้น้องบุหูว่ามันเท่าพลาดมือแดก็ไปปลยเลยะประมาทประเด็นหน่คือเป็นสิ่งแน่นอนที่สุดเพราะฉะนั้นไม่มีมันเกิดกับคนเลยว่าพอความตายไปน้ำอธิบายความตายเรื่องความตายนะเขี่ยมพร้อมทุกมือเนาะแต่ว่าตอนนี้ตาย่ไดเเถอะยังมีพาระอยู่ Happy birthday วันนี้คือวันเกิดเบิ้ลวันเกิดวันที่สิบสามเดี๋ยวมืออื่นมือนี่สองสามมือก็ชิเป็นวันเกิดเราจะมว่านี่มาเซไปก็วัน <laughs> นี้บอเตยเข้าไปเตะเมืองเลยก็เสือน,นี่มาเนาะ <laughs> เสือนเค้กมาคือก็ต้องสิไปไท้ยคลิปไปยุฟังนู้นแล้วก็บอเตยเอิร์นอันนี้ก็บอกล้าคิดว่าตกใจคือว่ามันรถรถล่มไป่ยังบอส่ะนะตกใจเราบลอกเรามาพี่นี้หนึ่งมาพี่นี้หนึ่งก็ย่านเนาะตกใจรวยมีไม <laughs> ่ยังทั้งบ้านเกินทั้งบ้านอันอ บอลเตยนี่บ่ดีบอลนะลูกผมมีนยังมีมยังเก็บเป็นมันยังบอลนะเกิดขึ้นมัยังบอลนะตกใจพออยู่ฟังแล้วเนาะกลับมากวบอลเตยซื้อเค้กมาสุดท้ายขอบใจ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 อ่าขอบใจเนี่อาคาโน่สิบสามเดือนแปดเด้อขอบใจขอบใจบอลเตยเนาะขอบใจนี่นีเขาจักกันมาได้สองปีแล้วเออกินไรได้บ่ตกใจ อันนี้ก็ทันมิ้มถามโซนสัเพียวบ๊อบบอสอ่ะครับใจคับใจคือว่าเป็นการจัดมันเกิดอยู่ป่าแบบวพัยผิวมันสิบ๊อบเข้ากับบรรยากาศเลยนี่เด้อเอาสิกินก่อนเนาะหรือว่าป้อนสักคู่กันบอกรับตัวอ้าก็ไดมาในน้น ขอบใจขอบปีนี้เป็นครบครับสาวเก้าปีเด um. ้อทุกคนเนาะสาวเก้าปีของอาค่าน้อยมีอยู่อุยพรบ่เอาอย่างกเธอเอาขออย่มมือให้บอเตโอนคนอ่าอนีอยโอนคนือ่ยอดก่อนอั่นันบ่เติอ์ดพรดูสุขแชดมันขายมันเกินเนอะดลงหนาคอยอายุยืนยาวนานเหตุขาไขรลำรวยลำรวย ค่อยเอฟซีก็ติดตามให้ฮอดหลานซับไปๆครับใจขอครับแจ็คแล้วลืมฝากติดตามซองบอลเตยน้ำเลยเนาะตามน้าจอดตามน้าจอเนาะบอลเตยเขาซอยมึงสิงเด้อคนใช้บ้านเดียวกับสาวครู <c oughs> <c oughs> นีเวลาเป็นเป็นวันเกิดครบรอบสาวเก้าปีเนาะคือนี่แหละเป็นอีกปีหนึ่งที่แบบว่าเราเดือพันมีอย่างมาหลายไล่ยังเนาะเด <c oughs> ี๋ยวต่อต่อไปก็น่าจะได้ลูกได้เมียคือกันเดี๋ยวกันเด้อติดตามเชิอเรา เรื่องราวกันเสพสิบเล็บบ้านของเราได้ทางอันยูทูบเนาะอาคาโน่ชาแนลเรือ่อว่าส่องอาคายามีเพิ่นเนา <c oughs> ะเพื่อนจากเแถวกินอันนี้แล้วเราก็สิไปเก็บมักแตงเอง๊ะเนาะไปเลยต่อกันเลย <c oughs> <c oughs> เอ้าเอ้าลืมบัตรเต้เอาเ,เอาเอขอบใจขอบใจ โมตาซสะะคะวะตอคือคือทุกคนมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่เฮาจัดวันเกิดเนาะพอดีว่าบ่เตยอันซื้อเค้กมาแล้วก็มาเป่าล่วงหน้าก่อนนะพอดีที่จริงวันเกิดประมาณวันที่13 13 13เดือนนี้เนาะแต่ว่าเฮาก็จัดก่อนล่วงหน้าบ่เป็นสังตามธรรมดาตามธรรมเนียมเนาะเขาเสื้อว่าบ่ดีจัดวันเกิดล่วงหน้าเนาะแต่ว่ามาถึงสมัยนี้ก็บ่ถือแล้วเนาะบางทีมือมือฮอดมือมันเกิดแท้ๆก็บ่สิ สิบรียู่ทางคนดังบม่ได้ยู่เม่ยังขนนะบางทีบ่าเตอร์อก็จะกลับบ้านเนาะ,นะย่านเรียกว่าบ่ได้บ่ครบกันนะบ้าได้ยู่น้ำกันก็นกเลยว่าเออกินก่อนถือว่าเรียกว่าสร้างสรรค์กันอยู่พัตตะคารของเฮานี่เองเนาะพัตตะคารพัตตะคาร <laughs> ตามเคยเนาะพัตตะคารบ้านปลานี่เองพี่น้องเลยเมื่อนี้สิ่งที่เฮาคัดบ้าได้ก็คือนี่น้ำหวานน้ำหวานเป๊ปซี่เป๊ปซี่ของอร่อยจากเม่ยวะก็บล็อโฆษณาแล้วนี่เพราะว่าเข <laughs> าซื้อมาแล้วก็สิ่งที่คัดก็ได้คือ ขาวขาวนี่น้ําใสๆนี่สิ่งที่คัดบ่ได้เนาะขาวขาวนี่คือจากบ้านปาต้อยเมืองสิงเด้อนี่เนาะนี่เนาะน้ําหวานขาวบริสุทธิ์ออกมาจากข้าเปลือกนี่เองเนาะ้กนี้ค็กของบะเตยนี่เนาะบ่ฮู้ว่าถ้าเนื่องจากว่าเฮาบ่มีมือกล้องีว่าเฮาเข้ามาในสุมนมกันที่หมดก็เลยว่าได้ตั้งกล้องถ่ายแบบนี้ไว้เนาะนี่เฮาสิปาร์ตี้ขนมเป๊ปซี่แล้วก็ นี่น้ำหวานน้ำหวานน้ำหวานของแท้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่จอกาะจอของแท้ถือว่าให้เฮาเห็นบรรยากาศเนาะอยู่ภูอยู่ป่าประมาณนี้อ่ะนี่น้ำหวานอู้ยดีมีแหงดีมีแหงอ่าอยู่ดีมีแหงเนี่ยลำรวยลำรวยสาวเก้าปีคือที่จริงนี่นายคนยังบุฮู้ว่านสาวคู่กับค่อยเนี่ยอายุห่างกันหลายเลยเนาะแม่นห่างกันหลายเลยแหละเป็นเป็นรุ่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 นหลานสาวคู่เกิดเก้าแปดเหมือนปะ ก็แปดก้าเนาะก็แปดแลวนีเกิดก้สามนะคือว่าถ้าเป็นลายเป็นพอสอบสองพันห้าร้อยสามสิบหกเนาะห่างกันห้าปีห่างกันห้าหกปีห้าหกปีกับปีเกิดเนาะแล้วก็ครบเก้าปีอีกปีหนึ่งก็ช่วงสามสิบละเริ่มเป็นแบบว่าเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเลยเด้อพี่น้องไอ้เนาะถือว่าไต้ยันคันได้เมียก็ได้เมียหน่อยอายุหน่อยเด้กสาวหน่อยสักเก้าเก้าปีปีนี้เด้ออ่าน่หนำบ้านเด้อ สักคู่เอาเนอะไหนใน,น<ม>อันนี้ก็เถอะเอาในบ้านเนี่ยอันนี้ก็ได้แหละถ้า,<ห>าเป็นไม่ว่าคือถ้าเป็นอาค่าเนี่ยเขาจะไล่เป็นเป็นมือเป็นมือของสัตว์เนาะม,มือของสัตว์ว่าเกิดปีใดมือใดขนาดเขาจะไล่เป็นปีสัตว์เนาะปีคือเทาค่อยเกิดปีละกการือว่าปีไก่นั่นเองแล้วก็เกิดเหมือนย้อนเป็นยังไงวะย้อนกระต่ายอ่ะเออมือกระต่ายสินะเขาเขาจะหูแบบนี้เนาะแต่ว่าโชคดีคือว่าพอค่อยเนี่เป็นไม่ว่า คนที่ได้เห็นได้เห็นหู้ได้เห็นหนังสือไหมยังนะได้เห็นหนังสือเพิ่นหู้เนาะเพิ่นหู้หนังสือก็แล้วเพิ่นเวลาเพิ่นไปคอร์สไปคอร์สหรือไปเกิดค่อยเ่อเกิดอะนะก็เลยว่าได้เห็นใบอันใบมันยังไงใบแจ้งเกิดเนาะแจ้งเกิดใบละกบก็เลยว่าค่อนข้างละเอียดนิดนึงบพราะมันนี่ถ้าตัวไปคือสองคู่นี่มันเกิดจะแทบบูหู้เลยโหเดือนเดือนซื้อโหเดือนปีเนาะแล้วอันนี้ค่อนข้างโชคดีนิดนึงเพราะว่าพอเป็นคนไปว่าเนาะเฮียนหู้หู้สังคมได้นะนี่ ฉลองวันเกิดเด้อเป็นได้เลยสักกุบ่เตยนี่นะเป็นได้เลยสุดยอดเลยเขินเลยอายอายตาบวงตาบวงตาบวงต้องแล้วเนี่ยเอาอาเซอร์วัดเกิดได้หลายพจน์ตักใส่แบบนเน่เลย สาโคตรโคตรเข้าอ้มาแหงมาแหงจมันมาเลย คันธรรมดาแล้วแต่คันแบบนี้นะโอ้อันนี้ก็ติดเมื่อไหร่ยงจะไม่ได้ติดตหนไหกันคืออันนี้มันเป็นเลื่อไร้ขั้งค่อยมว่าน้ำสับคู่ว่ามันเป็นสัจธรรมของชีวิตเดอ้อตลอปีคือปีนี้ก็คราอบอกแบบว่าฮอตวันเกิดมาแล้วเนาะแปลว่าอายุของเขาก่นับมือนับลายขึ้นแล้วก็อโอกาสท,ที่เขาจะใส่ชีวิตในโลกใบนี้ก็น,น้อยลงน้อยลงน้อยลงนี่คือเรื่องจริงเด้อคือ บางที่บูฮูว่าไม่ว่าคือส้นพอลือสนพอมันยังบุคอยว่าเรื่องคว้อมตายบันไดอันนี้ว่าความจริงไม่ว่าบูดีเ่าได้ว่าคนสนพ่ออาฆ่าเนาะเขาจะเกี่ยมไม่ว่าเครื่องดีเนาะเกี่ยมตายเครื่องดีในนั้นว่าเสื้อผ้าไม่ว่าเสื้อผ้าที่เขาจะใส่ตอนนั้นตอนตายอะไรว่าไงเนาะเสื้อเสื้อผ้าที่จะใส่ตอนตายนะพวกว่าของลูกของลานเพิ่นก็เกี่ยมไปม้เกี่ยวเนียของกูยังมีเนี่ยคือหลายคนยังแบบคนจีนแห้งคนจีนเขาแห้งเกี่ยมไวเลยเกี่ยมไ้หมด คือเฮาคือทาผู้เดยเคยเบิ่งตอนปีกายปีก้อนนาะสองปีที่แล้วค่อยคยถยทายคลิปอยู่ก็เสื้อผ้าที่จะใส่ตอนตายหรือว่าซื้อเสื้อผ้าหลังความตายของเฮาอ่ะนะคือหลังจากที่ตายแล้วเขาเจ้าเอาชุดอันนั้มาใส่เฮาอ่ะนะคือแม่ี่เกียไวไปมดแล้วเรวมกันของเสารคู่นะ้าผู้เดบ่ว่าผู้เดีิดมาเป็นเมียเฮานะเป็นเมียของน้องใส่บนได้เขาเรียไวไหมดเลยเป็นชุดของอาค่านนะคือว่าครั้งหนึ่งเฮาเคยตากไปโดนดเอามาตากาะัพราะว่าเขาตรงเดว่ากับไว้ไปเก็บไปหลายปีเลย คอยคอยชิอยู่อีกประมาณ7 80ปีเนาะบ <c oughs> ่สเอาแปสิปีเอาสัก50พอดีแล้วเนาะอยู่โดนก็อยู่อยู่โดนก็ไม่ว่าทรมานตัวเองเนาะ <c oughs> คือเอา80 <c oughs> ก็พอ80 <c oughs> นี่มันเป็นเ <c oughs> จ้าต้องตายแน่นอนนะเค <c oughs> วามตายคือสิ่งที่แน่นอนที่สุดแต่ว่ <c oughs> าบุพุทธเจ้าทีตายไม่ใด้ซือ่อๆเพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมไว้เนาะนี่คือพอดีมันเกิดแล้วพอดีเว้าเรื่องตายพอพอไม่ต้องเป็นจังนะเอาบ่ถือถือว่าเฮาเตรียมพร้อมว่าเออ เฮอข่าบอท่านด้เฮ็ดมีหยัางไรเฮาบ่ท่านสิ่งที่เฮาอยากเฮ็ดมีหยังมียังนีมีหยังที่ยังฆ่าใจบ่หรือว่ายัางบ่ทันได้เฮ็ดอันน่ะลงมือเฮ็ดพูกเหล้วก็ตอนนอนก็เกี่ยมวมาเออมื้ออื่นถ้าว่ามือา้ออื่นบ่ได้ตื่นมาหั่นน่ะก็ก็สิบ่เสียดายสิบ่เสียดายมันนี่เว้าอย่างนี้ตลอดเรื่องคบตใจค่อยาตลอดแบบค่อนข้างเข้าใจไปบ้าสัจธรรมตรัวนี้ลายพอสมควรเด้อโดยเฉพาะแม่นว่าฮอดมาฮอดวันเกิดแล้วก็สิ่งที่ลืมบ่ได้ก็คือพอดีวันเกิดปี2019เนาะ มันเกิดทุงสิบเก้าอ่ะน,นะพอดีจัดมันเกิดแล้วนอนตอน 18, ประมาณแปดเก้าโมงเดี๋ยวหอดประมาณหนึ่งโมงวตีหนึนะ่งของภาษาไทยนี่หรอมูชนิทเนาะเพื่อนสนิทอ่ะนะตายลดตามตายอ่ะนะ<ม>เขาเลยว่าโอ้โหแจ้งเลยว่าเออคนเท่าบ่ชจำเป็นต้องแบบว่าสิตายสิต่าตายตอนเท่าอ่ะนะเพาสิปายมือแดกว่าบูฮูนะมันก็บอแบบว่าความเท่ายืนนิ้วเ้นได้นะยืนนิ้วเ้นได้นาะบูฮูว่ามันเท่าพาดเมือแดกว่ปเลยเนาะประมาทประด็นนึคือเป็นสิ่งหน่นอนที่สุดเพราะฉะนั้น มอนี้ไม่เกิดกคนเลยว่าบอกความตายไปนะอธิบายความตายเรื่องความตายนะเกียมพร้อมทุกมือเนาะแต่ว่าตอนนี้ตายหได้เถอะยังมีพลาอยู่ฮ่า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 ฮฮ่าฮาฮ่าฮ่าฮ่าา่าฮ่าฮ่า่าฮ่่าฮ่าั่าฮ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 ่างาาาาาฮาน นานทีสิได้กินสิได้กินเค้กพว่าย่ป่าม่มีอ่าลูล <laughs> เูเดี๋ยวสิเอาขี่ <laughs> <laughs> ัวมาใฮ็กินเ <laughs> ดียวกินพรมได้เด่อาขี้มัวก็ให้กินมาน <laughs> สบานจวนอ้าวก็สิบห้จูนี่เคเฮ็ดเดีย๋ <laughs> <laughs> ยมคือว่าเขาไปอยู่อยู่เดี๋ <laughs> ต้ไฟเข้านอนนะฮะ <laughs> ขบบนอนไงขบขบอนนอัน่นจะมาขามาตลอดนะนะ,ะยูป,ปามันกูปีไม่ว่าดีด้วยนึงคือสกู๊กับข่อยเนานะนานที่จะได้ออกจากบ้านเออจะได้ออกจากสวนไป <c oughs> สวนอะไรทำมาประจ่าไม่นี่หรอกคุณเอ้า <c oughs> ยูบ้านหรือึดอัดเนาะยุพี่เนี่ยยูพี่มีนื้อเห็ดอันนี้นะก็ะเห็ดไป ว่าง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 บิางวัางว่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 างล่างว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 ่ตงวามนันไว่างว่ายว่ากวนาีวนางว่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 าีวางเราง่างเหางว่างวนางว่างว่างวพอดีอานเ่างว่คงว่างว่างน่างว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 ่าุก่องว่าตว่ด้ว่าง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 ว่าบว่างว่างว่างว่บงว่างวสาาร่ตงว่า้ว่ดอันนั้นเนื่องจากว่า ชุดที่เทาอยู่นี่สัญญาณบูมีเดอ้อแล้วก็กดซีออกไปแล้วก็เห็นก็คอมเมนต์มันก็หลายคนแล้วนะเหมือนที่เขาก็พยายามไล่ทตอบกลับให้หมดทุกคนเนาะขอบใจขอบใจหล,ลายๆคนก็ยังจือ,อดซื้อเลยโดยเฉพาะอาจารย์ผู้หนึ่งบูฮู้ว่ามันผู้ใดจะ่าซองอันซือ้อแอดเค้ามันหน้าหักจักน้อยหน,นะน,นึ่นงวว <c oughs> อาา่ะนะอนู้างแว่วเวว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 ะว่าความจริงเนาะอันนี้ยกวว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 วนววว่ววววววมันเพิ่น เป็นคนนมบอกเป็นผู้หญิงผู้ชายหูน่าจะเป็นผู้ชายนี่แหละน่านจะเป็นคนที่มีอายุแล้วเนาะค่อนข้างหูเกี่ยวกับเรื่องราวของเรานะไล่หลักดีไม่ว่าทึกเนาะเรื่องราวเพราะว่าซาดไม่อย่างเกี่ยวกับนี่ค่อนข้างหูดีอันซื้อแอดเข้าหน้าฮักจักน้อยหนึ่งเด้ออันนี้เขาก็อ๋อเป็นเอฟซีตัวยงเลยเป็นเนาะเป็นแฟนคลับไม่ว่าเออให้คอมข้อมูลให้คอมหูอย่างไร้อย่างเขาก็เวลาหลายๆครั้งเขาก็ได้อ่านคอมเมนต์ของท่านก็ไม่ว่าเวลาเขามาเห็ุคลิปเขาก็เอาข้อมูลนเลยมาใส่ตึมเนาะ หลายหลายคนอีกที่เหาเก่าพอถึงมดเนาะหลายคนนี่ตัวเป็นเกิดปาร์ตี้มันเกิดแล้วก็เดีี mm ๋ยวน้ต่อไปก็เป็นการแสดงโคโยตี้ของสักคู่เซินเนี่ยโคโยตี้เต้นเต้นเต้นป้าป้าทำตัซีดเป็นมืให้คลิปนี่คือบรรยากาศแรงๆเลยประมาณถ้าม้งปลายนิดนึงเนาะแต่ยินเสียงจั๊กจั่นมันอย่างห้องโอ้สุดๆไปเลย วงดนตรีของเฮาเลยวงดนตรีของเฮาเ <c oughs> ลยสักครู่ปะวงดนตรีกลางปตาเนาะซ <c oughs> ื่นใจเฮ้ยอะแคร์นายอะอะหน้าหว,วานป้วนหน้าหวานได้ไงเจ้าก็ณพ่อแล้วบอยอย่อยู่อยู่แถวทางนอกเขายังเฮ็จอยเลยนะยานสุขภาพตัวเอง อยู่ทางชั่วคืนที่นั่นเขาไว้อันหนึ่งวานคนหนึ่งวันเนียน่ยบ่ตั้งแต่สักคู่ตั้งแต่สักคู่ก็มาเตยมาใน <c oughs> สิบลายมือแล้วฝนตกฝนตกแดดออกไลยสามมื้อเนาะ <c oughs> นี่แหละคือความลำบากของหน้าฝนนะบางทีก็บ่มีไฟฟ้าใทยเนื่องจากว่ายอย่างที่บอกไปหลายไล่ข้งเอาใส่สุราเซลใส่สุราเซลแล้วก็เดี๋ยวกดดับอันหมเนื่งองจากว่าบ่มีแสงแดดลำบากหนึง ไฟบวกเพียงพอเนาะอ่าวบูมีเดย์เราไฟอ่าไฟบุพพอไฟบูมีคนไหนจะมาบอกกันเามื่อกี้ปีนี้สักเก้าปีเดียวสามสิบเอาลูกเนาะคุณอ <c oughs> นะเก็บไว้เนาะเดี๋ยวจะบอกอักขันน้อยน้อยมาไหนเนี <c> ่ย <oughs> <c oughs> อ่า,าห่อนี่นะพอด่ดตัวฝามืดนี่ปวดขยอบมันกันอล้วดักตรงนี้นะบุ่นยัอย có hết mình bẹt nào cái nó Mì cốc, em ngon mòi toy áp thôi sai lắp pép làm Pepsi, làm có à, có ăn. A có ăn. có ăn. A có ăn. A có ăn. A เว็นเช็ดบนละกอวมซืนใจ